สวัสดีค่ะ พี่มนเองค่ะ พี่มนคือเจ้าของน้ำหนัก 19 กิโลที่หายไปจาก 72 กิโลกรัม ปัจจุบันเหลือ 53 กิโลกรัมค่ะ จะบอกว่า 3 ตัวนี้ค่ะ สามารถทำให้คุณมีหุ่นแบบที่คุณอยากได้เลยนะคะ มาแนะนำตัวแรกเลยค่ะ เอชชัวค่ะ ตัวนี้เป็นแคปซูล ทานก่อนอาหาร 1 เม็ดนะคะ รับรองเลยค่ะว่าถ้าคุณทานแล้วสัก 15 นาทีจะรู้สึกเลยว่าทานอาหารได้น้อยลง แล้วก็จะอิ่มเร็วขึ้นค่ะ ส่วนตัวนี้ค่ะ มีพี่อ้ำพัชราภาอยู่หน้ากล่องนะคะ คือเพอร์พีชค่ะ เป็นดีท็อกนะคะ เป็นดีท็อกใสที่เป็นรสพีชญี่ปุ่น ทานง่ายและก็อร่อยมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะ ทานก่อนนอน 1 ซองทุกวันค่ะ ทานต่อเนื่องขั้นต่ำ 1 เดือนนะคะ รับรองเลยค่ะว่าพุงแบนราบแน่นอน ส่วนน้องใหม่อีกหนึ่งตัวค่ะ เพอร์เจลลี่ค่ะ ตัวเพอร์เจลลี่ตัวนี้นะคะ ทานง่ายอีกเช่นเดียวกัน ถ้าวันไหนไม่สะดวกทานเพอร์พีชแบบชงนะคะ ก็มาทานเพอร์พีชแบบเจลลี่ค่ะ แค่ฉีกซองทานเหมือนแบบขนมเลยนะคะ รับรองตื่นเช้ามาโล่งพุงสบายเลยค่ะ ทั้ง 3 ตัวนี้นะคะ ถ้าคุณทานต่อเนื่องขั้นต่ำที่ 1 เดือน รับรองเลยค่ะว่าใส่เสื้อผ้าสบายขึ้นแน่นอนค่ะ